สเปซซัมเมอร์คูแลนต์กันหม้อน้ำเดือด กันสนิม กันหม้อน้ำรั่ว
หลักการสำคัญของคนที่แก่เร็ว ส่วนสำคัญมาจากน้ำตาล
ค่ะ
เอาละครับทีนี้ แต่กลูโคสก็ไม่ใช่สาเหตุเดียวนะครับที่ทำให้เกิดการเชื่อมข้ามสายโมเลกุล ยังมีปัจจัยสำคัญอื่นที่เป็นสาเหตุได้เช่นการสูบบุหรี่ รังสีอุลตราไวโอเลตโดนรังสีแดดเกินไป
ค่ะ
ยิ่งกินไขมันไม่อิ่มตัวด้วยก็เป็นด้วย นะครับสารเพอร์ออกไซด์ อะซิตัลดีไฮด์ซึ่งได้จากกระบวนการเมตาบอลิซึมของแอลกอฮอล์ อนุมูลอิสระสามารถส่งเสริมและเร่งให้เกิดการเชื่อมสายโมเลกุลได้หลายชนิดอีกทั้งตัวมันเองก็ยังสามารถเชื่อมสายโมเลกุลระหว่างกันเองได้อีกด้วยตัวอนุมูลอิสระครับ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการดื่มแอลกอฮอล์รังสี UV การสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์โลหะหนัก และสารพิษจากโลหะหนักรวมถึงการสูบบุหรี่เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นที่ทำให้เราแก่ลง
แก้ลง
และถามว่าทำยังไงดีครับ ก็ต้องหมายถึงว่าเราต้องพยายามหาสารต้านอนุมูลอิสระมาเสริมด้วย ซึ่งผมย้ำว่า กินอาหารให้มีเครื่องเทศ
ค่ะ
ให้มาก ซึ่งจะมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าผักและผลไม้ หลายเท่าบางชนิดหลายร้อยเท่า ดังนั้นกินเครื่องเทศให้เยอะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่เมืองไทยหาได้นะครับ ขมิ้นชันอบเชยกานพลูพริกไทยและพริกทั่วไป กระเทียมขิง
ค่ะ
ได้เลยครับสามารถมาปรุงรสใส่เครื่องเทศให้มากซึ่งคนไทยฉลาดมาก เพราะ เมืองไทยเป็นประเทศที่ร้อนชื้น
ค่ะ
เวลากินข้าวเนี่ย ก็จะเกิดแป้ง กลูโคสได้ง่าย และก็เกิดอนุมูลอิสระได้ง่าย คนไทยโบราณจึงกินข้าวกล้องให้ดัชนีน้ำตาลต่ำลง
ค่ะ
สมัยก่อนไม่มีมลพิษไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมไม่มีเหมืองนะครับ และก็ฉลาดมากตรงที่ใช้เครื่องเทศปรุงอาหาร ซึ่ง ธรรมชาติเนี่ย สร้างสรรค์มากประเทศไหนมีข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลสูงจะเนรมิตเครื่องเทศสารต้านอนุมูลอิสระสูง
ค่ะ
มาให้คู่กัน ซึ่งอย่างประเทศอินเดียเนี่ยปลูกข้าวเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีเครื่องเทศเนรมิตขึ้นมาจนถึงขั้นอังกฤษต้องเคยมายึดอินเดียเพราะหวังเครื่องเทศ
เครื่องเทศ
และเครื่องเทศอย่างกานพลูเนี่ย สามารถหมักเนื้อแล้วเนื้อไม่เน่านะครับในอดีตเนี่ยแล้วก็เกิดการยึดอินเดียเพราะหวังเครื่องเทศที่ไม่ต้องค้าขายระหว่างประเทศอีกต่อไป
ค่ะ
เครื่องเทศจึงเป็นปัจจัยชี้ขาดที่สมควรอย่างยิ่งมากินกับพวกแป้ง ได้ นะครับแต่ถ้าคนมีปัญหา แย่มากแล้วโรคมะเร็งผมใช้งดขาดเลยกินแต่เครื่องเทศกับผัก ไปช่วยเสริมสิ่งที่มีปัญหาในร่างกายให้ลดน้อยลงแต่ถ้าคนอดไม่ได้อย่าลืมกินพร้อมเครื่องเทศอย่ากินข้าวเปล่าๆพูนๆ
ค่ะ ค่ะ เป็นตัวช่วยที่สำคัญ
ครับ
นะคะ
วิธีง่ายสุดในการลดการเชื่อม สายโมเลกุลคือหลีกเลี่ยงปัจจัยที่เกี่ยวข้องคือการลดการถูกแสงแดดที่ร้อนแรง โดยใช้สารกันแดดที่กันได้ทั้ง UVA และ UVB ซึ่งจะลดการเชื่อมข้ามสายโมเลกุลในผิวหนังลดการดื่มแอลกอฮอล์และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่พยายามรักษาสมดุลในการต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะช่วงที่เกิดภาวะเครียด และผมก็ย้ำว่าเครียดน้ำตาลมันสูงขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาตามมา รู้ได้ไงว่าเครียด รู้ได้ไงครับ
ดูน้ำตาล
ตรวจน้ำตาลในกระแสเลือดถ้าน้ำตาลสูงโดยที่ไม่กินน้ำตาลเลย แล้วค้างอยู่นั้นนานๆให้รู้ไว้เลยครับว่า
เครียด
เราเครียด แล้วก็ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่เครียดอย่างเดียวนะครับอนุมูลอิสระจากโลหะหนักค้างในหลอดเลือดเยอะกลายเป็นปัญหา แล้วก็ทำให้เราเกิดภาวะทั้งเครียดแต่เอาน้ำตาลไปใช้ไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นคนที่เครียดถึงต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อ เพื่อเอาน้ำตาลไปใช้อย่างอื่น ในภาวะที่เราเครียดหยุดพักไปออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อ หรือ ละลายน้ำตาลให้เจือจางลงด้วยการดื่มน้ำอัลคาไลน์มากขึ้น
ค่ะ
น้ำตาลก็จะลดปริมาณลงเทียบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรก็จะลดลงในกระแสเลือดเป็นวิธีที่สามารถจัดการได้นะครับทีนี้ ปฏิกิริยาที่เราเรียกว่า เมลาด ซึ่งต่อเนื่องมาจากไกลเคชั่นจากการกินน้ำตาลมากเนี่ยนะครับ ก็จะส่งผลโดยตรงต่อการผลิตคอลลาเจน ความยืดหยุ่นและความชุ่มชื้นของผิว โดยเฉพาะผู้ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยผิวจะแย่ลงมากเร็ว
ค่ะ
ผิวจะไม่เนียนเหมือนเดิม ผิวจะขาดทั้งคอลลาเจนและก็ จะแก่เร็วด้วย ไม่ใช่เฉพาะภายในนะครับลามมาถึงภายนอกร่างกายเพราะน้ำตาลมันเยอะเกินไป
ค่ะ
จนกระทั่งทำเกิดปฏิกิริยากับโปรตีน แล้วก็กับผิวเราด้วยนะครับ และก็นี่เป็นเหตุผลชัดเจนนะครับของคนที่ มีสองภาวะ นะครับระหว่าง ค่าเฉลี่ยของคนที่ไม่เป็นเบาหวาน นี่การตรวจวัด ปฏิกิริยาที่เรียกว่าไกลเคชันที่เกิดขึ้นนะครับจากกรดอะมิโนที่ชื่อไลซีนซึ่งพบมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่แล้วนะครับของคนปกติไม่มีปัญหาคนป่วยเบาหวานดูสิครับ สิ่งที่เป็นอนุมูลอิสระในรูปของ glycation ผลิตภัณฑ์ที่ออกมานี่นะครับมันสูงมากกว่าอย่างชัดเจน
สูง
นี่ก็ชัดเจนนะครับ อีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวัด CML เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะวัดในรูปแบบไหนก็ตามนะครับเราเห็นได้ว่า อนุมูลอิสระแล้วก็ พิษที่เรียกว่าคาร์บอกซีเมทิลไลซีนเนี่ยจะสูงขึ้น ในกลุ่มที่เป็นเบาหวานมากกว่าคนที่ไม่เป็นเบาหวาน glycation ในคอลลาเจนก็จะเป็นมากในหมู่ที่เป็นเบาหวานมากกว่า เช่นเดียวกันอันนี้คอลลาเจนอันนี้ในส่วนที่เรียกว่าคาร์บอกซีเมทิลไลซีนก็คือ ส่วนที่เป็น glycation จากไกลซีนจากการกินน้ำตาลน้ำตาลเยอะไปเลยครับแก่เร็ว
ค่ะ
ดังนั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้เนี่ยนะครับ น้ำตาลต้องกินให้น้อย แป้งขัดขาวกินให้น้อยแล้วกินยังไงครับ แนะนำเลยครับข้อแรกก่อนก็คือ ก่อนมื้ออาหารเรากิน น้ำด่าง1ชั่วโมงใช่ไหมครับ เริ่มอาหารเนี่ยกินผักสดก่อน
อืม
สลัดเพื่อทำให้มีเอนไซม์ในการย่อยได้ดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ผ่านความร้อนนะครับผักสลัดสดมีเครื่องเทศด้วย มีธัญพืชด้วยใส่เข้าไป แล้วก็กินจนหมดแล้วค่อยมากินกับอย่างอื่น ถ้าจะผัดทอด ก็ขอให้อย่าเป็นไขมันไม่อิ่มตัว ถ้ายังกินเนื้อสัตว์อยู่ก็ลดลง
ค่ะ
ให้เหลือเป็นพวกผัก ธัญพืช แล้วเสร็จแล้วข้าวเนี่ย ปิดท้ายนิดหน่อยที่เพื่อกินกับกับได้
ค่ะ
ยิ่งเยอะน้ำตาลก็จะขึ้นมาใหม่
กว่าจะถึงนั่นก็อิ่มแล้วล่ะค่ะ เริ่มจะอิ่มแล้ว
ใช่ครับ ก็จะเริ่มอิ่มเพราะฉะนั้นก็จะกินข้าวน้อยลงและข้าวก็ทำให้ดัชนีน้ำตาลต่ำที่สุดถ้าไม่กินข้าวกล้อง ทนไม่ไหวแล้วจะกินข้าวขัดขาวก็อย่าลืมเอาไปหุงด้วยน้ำมันมะพร้าวแช่เย็นถ้าทำได้
ค่ะ ใส่เครื่องเทศ
ถ้าไม่ได้ก็ใส่เครื่องเทศผสมเข้าไปนะครับ ทีนี้ งานวิจัยอีกหลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยในเรื่องของการต้านหรือการชะลอวัยเนี่ยเขาก็พูดเลยว่าการกินอาหาร หรือการ ที่เราไม่ระมัดระวังเนี่ยนะครับ เราจะพบว่าผิวที่สะสมสิ่งที่เรียกว่า glycation ในผลิตภัณฑ์ที่เกิด glycation เขาเรียกว่า Advanced Glycation End Product เรียกว่า AGE แล้วกันนะครับ แล้วก็พฤติกรรมของชาวญี่ปุ่น เขาค้นพบสรุปก็คือว่า อะไรก็ตามที่เรากินอาหารที่มี ลักษณะของเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การดื่มแอลกอฮอล์ นะครับ และก็ส่วนอื่นของการกินเนี่ยพบว่า สรุปเลยผิวพรรณเรานี่นะครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งกับปฏิกิริยาที่เรียกว่า glycation ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากผลพลอยได้ที่เกิดจาก glycation ก็คือจากน้ำตาลทำเปียโปรตีนรวมถึงแอลกอฮอล์รังสี UV โลหะหนัก เป็นพิษทั้งนั้นนะครับ ดังนั้น คนที่สูบบุหรี่หรือคนที่ดื่มแอลกอฮอล์แม้กระทั่งขาดการพักผ่อน
อืม
นอนหลับ
ค่ะ
นอนน้อยน้ำตาลก็ขึ้นนะครับเพราะเราเครียดนอนกลางคืนแล้วน้ำตาลก็จะขึ้น ก็จะแก่เร็ว
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า จะส่งผลทำให้คุณภาพผิวหนังนั้น
อืม
แย่ลงด้วย
ค่ะ
ดังนั้น อีกส่วนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญก็คือดัชนีชี้วัดของ การเผาผลาญน้ำตาล ซึ่ง เกี่ยวพันกับคนที่ไม่แก่ด้วยถ้ามีปัญหาเมื่อไหร่
อืม
ก็ผิวพรรณก็จะไปเร็ว
ค่ะ
ซึ่งจะรู้ได้ยังไงครับ
หมายถึงถ้าวัยหนุ่มสาวก็จะทำให้ผิวแก่เร็วได้
เป็นได้ บางคนแก่เร็วก่อนวัย
อืม
นอกจากแอลกอฮอล์สูบบุหรี่โดนรังสี
ค่ะ
UV เยอะแล้วไม่มีน้ำมันอิ่มตัวคอยเคลือบอยู่กินน้ำมันไม่อิ่มตัวเป็นประจำเกิดฝ้าฟางเหี่ยวง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ดันเผาผลาญอัตราต่ำอีก เผาผลาญใช้น้ำตาลต่ำด้วย
อืม
ก็เป็นได้แม้กระทั่งคนก่อนเข้าสู่
ค่ะ อืม
วัยชรา
ค่ะเวลาสั้นๆค่ะอาจารย์ช่วงั้ท้าย 1นาทีค่ะ
นะ ส นๆก็คือว่า เพราะฉะนั้นผมก็จะยืนยันว่า ผิวพรรณเกิด แก่เร็วแก่ช้า
ค่ะ
ถ้าไม่อยากเสียเงิน3 ล้าน
อืม <chuckles>
เหมือนคุณสุรชัยในอนาคต
ค่ะ
นะครับก็แค่ประหยัดอยากกินน้ำตาลมากขึ้น
อืม
กินน้ำตาลให้น้อยลง
ค่ะ
กินสารต้านอนุมูลอิสระกินเครื่องเทศให้มากขึ้น และถ้าจะเสริมอีกหน่อยก็คือหยุดบุหรี่หยุดเหล้า
ค่ะ
เราก็จะแก่ช้าลง
อืม ค่ะอาจารย์พูดถึงเน้นเกี่ยวกับเรื่องผิวหนังยังแอบคิดไปถึงว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้แม้ในวัยหนุ่มสาวหรือวัยทำงานทำไมผมก็เริ่มขาวเร็วแล้วมันจะเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไว้อาจารย์ให้มาคุยมาให้อาจารย์ได้คุยฟังต่อนะคะในครั้งหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะขอบคุณ
ใช่ เกี่ยวครับเกี่ยวครับ ต่อครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ปานเทพค่ะลาคุณผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
ตรวจเลือดเปลี่ยนชีวิต ตรวจสุขภาพโดยไม่ต้องอดน้ำอดอาหารกับ Manager Lab Center แล้วคุณจะรู้ว่าเลือดหนึ่งหยดก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้